มันก็จะประจวบเหมาะกับประเพณีที่ต่อเนื่องจากบุญเดือนสี่ของทางอีสานนะครับ
ครับ
ก็จะต่อยอดมาจนถึงช่วงสงกรานต์เลยทีเดียว
อืม
ตรงนี้เรื่อง การออกไปเที่ยวหรือว่า ดื่มสุรา ซึ่งเป็นมูลเหตุที่จะก่อให้เกิดการบาดเจ็บตามมาเนี่ย
ครับ
มันก็จะอยู่ในห่วงเดียวกันนะครับในห่วงนี้
สุรา ทำให้เกิดอุบัติเหตุจราจรทำให้เกิดการทำร้ายร่างกายด้วยส่วนใหญ่ไหมครับ
ครับจากจากสถิติของเรานะครับที่ได้รับแจ้งทางหนึ่งหกหกเก้าเนี่ย เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การทำร้ายร่างกายหรือว่าการบาดเจ็บเนี่ยจะมาจากสุราเป็นต้นเหตุเลยนะครับ
โอ้ ฮะ
แต่ว่ามีมีข้อมูลหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะครับคือคืออยากจะเรียนให้ท่านท่านผู้ชมทางบ้านได้ทราบว่าการเมาสุราเนี่ยกับการ คิดถึงมาตรการความปลอดภัยเนี่ย
ครับ
ผมดูแล้วสามปีย้อนหลังเนี่ยไม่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 มีข้อแตกต่างทางสถิตินะครับว่าคือคือยกตัวอย่างเห็นว่า
อืม
คนเมากับคนไม่เมาเนี่ย มีพฤติกรรมการป้องกันการบาดเจ็บจากการขับขี่นี่
อืม
ไม่ไม่ไม่แตกต่างกันคือการสวมหมวกกันน็อกนะครับเดี๋ยวพฤติกรรมตัวนี้มันน่าสนใจน่าจะทำวิจัย
ครับ ไม่สวมหมวก
ใช่ใช่ไม่สวมหมวก
จะจับยังไงจะปรับยังไง
ครับ
ฉันก็ยังไม่สวมหมวกอยู่นั่นอืม
คือทางนักวิชาการเขาตั้งสมมติฐานว่า ถ้าคนดื่มสุราเนี่ยการสวมหมวกจะจะน้อยกว่าคน คนดื่ม
อ่า
คาดเข็มขัดจะน้อยกว่าแต่ว่า
ครับ
เราเก็บข้อมูลนะครับปรากฏว่าไม่ไม่แตกต่างกันเลย
เออ ฮะไม่ว่าจะเมาไม่เมา
เฉพาะคนอุบลนะใช่ใช่คนอุบล
เออไม่เมาก็ไม่ไม่ใส่ไม่เมาก็ไม่คาดเหมือนกัน
ครับ ใช่แต่ว่า เรื่องเมาแล้วขับทำให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยผมว่าสมมติฐานเราถูกนะครับ มูลเหตุจริงๆเริ่มต้นจากสุราแล้วครับเราอยู่ศูนย์หนึ่งหกหกเก้าเหมือนกันปัญหาสังคมปัญหา
อืม
ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าปัญหาครอบครัวเนี่ยจะมาจากสุราทั้งนั้นเลยนะฮะ
พรบแอลกอฮอล์ช่วยไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่มีผลครับไม่มีผลแล้ว
ไม่ให้ขายตามปั๊มตามอะไรต่างๆช่วงเวลา
ครับ ครับ
ก็ยังไม่ได้ผลเลยครับ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ได้ผล แต่ว่า ห่วงสองปีที่ผ่านมาอยู่อุบลราชธานีเราอาจจะโชคดีหน่อยนะครับผู้นำท่านเอาใจใส่เรื่องปัญหาสังคมแล้วก็เรื่องสุรา เทศกาลต่างๆงานปีใหม่ท่านก็ห้ามเอาสุราไปจำหน่ายอยู่ที่บริเวณศาลากลางแต่ว่าเทศกาลสงกรานต์คุณสุชัยอาจจะ
ครับ
สังเกตไหมครับผมปั่นจักรยานไปรอบๆเมืองในช่วงวันสองวันเนี่ย
ครับ
โฆษณาเทศกาล อาหารแล้วก็ ประเพณีสงกรานต์แต่ว่าอยู่ข้างล่างเนี่ยจะมี เป็นสนับสนุนโดยสัญลักษณ์ของเครื่องดื่ม
สัญลักษณ์ <laughs>
ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะไม่ระบุนะผมว่าเอ๊ะมันมันคัดค้านกันอยู่นะดูดูแล้ว
ครับ เออ
นะครับอันนี้ก็ไม่ทราบว่าทางผู้มีส่วนได้เสียส่วนเกี่ยวข้องนี่จะจะมีมาตรการอย่างไรเพราะว่ามันโจ่งแจ้งเกินไปไปออกไปถ่ายรูปตัวนี้ก็จะยังทันนะครับ
อ่า ครับครับแต่ว่าคุยกับทางผู้บริหารบอกไม่มีจำหน่ายนะปีนี้ปีก่อนยังมีจำหน่ายแต่ปีนี้ไม่มีจำหน่าย
อ่า
เห็นออกข่าวอยู่
ครับ
ฮะ
บอกว่าไม่ถึงไม่จะรับสปอนเซอร์แต่ก็ไม่ให้จำหน่าย
มีสปอนเซอร์แต่ไม่จำหน่ายจะจำหน่ายแต่น้ำเปล่าน้ำดื่มน้ำเปล่านะครับให้คุณหมอขยับมีอะไรเสริมไหมฮะ
เช่นกันก็ก็สนับสนุนสิ่งที่พูด
ครับ ครับเดี๋ยวช่วงอายุฮะช่วงอายุที่เกิดขึ้นมากที่สุดเนี่ยจะเป็น
ช่วงอายุที่เกิดอุบัติเหตุ
กลุ่มไหน
ผมจะเก็บในช่วงสงกรานต์นะครับจะวิเคราะห์ให้ดูว่า
ครับ
หนึ่งในสี่เนี่ยจะอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเก้า ปี
อืม
แต่ถ้าเรารวมเข้าไปอีกก็คือจาก สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า ปีก็เป็นอีกหนึ่งในสี่ก็รวมกันว่า อายุ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปีก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้บาดเจ็บทั้งหมดนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์
วัยรุ่นถึงวัยทำงาน
นะฮะฮะ
โอ้ครับ
ในส่วนเสียชีวิตนั้น ก็กระจายกันเกือบทุกกลุ่มอายุเพราะว่ามูลเหตุจริงๆเนี่ยวัยรุ่นขับไปชนคนแก่อย่างนี้เราก็ไม่เอามาเก็บเป็นสถิติ
อืม อืม ครับ
คนเดินถนนคนโดยสารรถเนี่ยนะครับ
อืมครับครับ
แต่ว่ามูลเหตุจริงๆการเก็บสถิติของเราทาง ระบาดวิทยาแล้วก็ทางศูนย์หนึ่งหกเก้าเนี่ยเราจะเก็บทั้งคู่กรณีแล้วก็มาตรการต่างๆด้วยว่า คู่กรณีเป็นใครแล้วก็มูลเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ย คืออะไรก็คือคู่กรณีมาจากการดื่มสุราเมาแล้วขับขับเร็วด้วยล่ะครับประมาทนะครับ
อืม
อันนี้เป็นต้นก็คือ
ครับ
ปัญหารากเหง้าจริงๆนี่ผมว่า ถ้าเอาเฉพาะหน้าว่าทำให้เกิดอุบัติเหตุก็คือเรื่องสุราแต่ว่า
อ๋อ
ปัญหาที่เป็นจุดเริ่มต้นจริงๆก็ต้องอยู่ที่สถาบันครอบครัวครับผมผมว่าปัญหาสังคมเป็นปัญหาใหญ่ที่คุณหมอได้
อืม ครับ
พูดไปเบื้องต้นเนี่ยผมผมเห็นด้วยนะครับว่าเรื่องประเพณี
อืม อืม
เรื่อง สิ่ง <coughs> ที่เราสะสมกันมาตั้งแต่โบราณกาลเนี่ยมันมี อ่าก็เรียกว่า มันเป็นปริศนาธรรมอยู่ในกิจกรรมต่างๆนะครับถ้าเราทำในจุดนั้น
ครับ
โดยเข้าถึงแก่นจริงๆเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวนะครับเป็นการจัดการโดยกลไกธรรมชาติแล้วก็เรื่องประเพณีวัฒนธรรมที่ทาง บรรพบุรุษของเราได้ <coughs> เก็บสะสมไว้แล้วก็ถ่ายทอดกันมาผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าในในช่วงปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับ อืม
มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มาทำให้ สิ่งที่ดีงามนั้นขาดตอนไป
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็เลยทำให้เกิดปัญหาเหมือนที่เรากำลังช่วยกันแก้อยู่ทุกภาคส่วนนะครับ
ครับเดี๋ยวคงกลับมาถามว่าแล้วทางออกจะเป็นยังไงนะครับแล้วพูดถึงสุราเยอะนี่เข้าทางทางคุณบำรุงเลยนะครับกำลังทำงานใหญ่เลยนะครับงานเครือข่ายงดเหล้านี่เป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้ทั้งคนทั้งเจ็บทั้งตาย
ครับ อ่าฮะ
ทำอะไรบ้างครับในฐานะเป็น
เอ่อในนาม
ส่วนของหัวหน้าในภาคอีสาน
ที่เป็น ไม่ใช่ประธานฮะเป็นผู้ประสานงาน
ครับ
ประสานงานองค์กรทั้งหลายที่ ที่ทำการรณรงค์
ครับ
งดเหล้าในภาคอีสานตอนล่างนะครับ
อืม
เอ่อถามว่าทำอะไรไปบ้าง คือเราทำอยู่สองสองสองแนวทางหลัก
ครับ
แนวทางที่หนึ่งก็คือว่าเรารณรงค์สร้างสภาพแวดล้อม ที่เอื้อให้ทุกคนมีมีความสุขอะนะ
อืม
ที่คุยมาทั้งสองท่านเนี่ยก็คือว่ามันจะเห็นบรรยากาศว่าทำไมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันไปอยู่ในทุกที่เลย
ครับ
แม้กระทั่งวัดเราที่เรากำลังไล่ออกมาเนี่ยนะฮะไม่ควรจะอยู่ก็อยู่ทุกที่
ฮะ
แล้วก็มันไม่เหมาะไม่สมแล้วก็มันสร้างบรรยากาศที่แบบ สังคมมันดูมันวุ่นวายไปหมดเลย
อืม
เราจะเราจะเห็นนะฮะ
ครับ
นั้นเนี่ยคือเราจะสร้างสภาพแวดล้อมใหม่ก็คือว่า เอ่อทำอย่างไรที่จะให้ทุกคนไปในสถานที่ที่เหมาะสมและอยู่ยังมีความสุขเช่นสวนสาธารณะ
ครับ
วัดโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันน่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีอยู่ในครอบครัวอย่างที่ว่าเนี่ยนะ
ฮะ ครับ
ไม่ต้องมีไม่ต้องมีปัจจัยเสี่ยงมาสร้างความหวาดระแวง
อืม
ให้กับผู้คนอันนี้อันหนึ่งนะฮะสร้างสภาพแวดล้อมยิ่งถ้าเป็นในช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับเทศกาลสงกรานต์เนี่ยถือว่า
อืม
เราเกือบช่วงหลังเนี่ยไม่ได้คุยเรื่องคุณค่าของสงกรานต์สักเท่าไหร่เลยข่าวที่ออกไปนะฮะช่วงสองสามปีมันจะเห็นว่าบรรยากาศโอ้สงกรานต์นะจะสงครามอีกแล้ว
อืม ฮะ
<laughs> เรื่องอุบัติเหตุนะครับไม่ใช่สงครามเออใช่ฮะ
<laughs> ฮะ มีแต่ตัวเลขตายตัวเลขเจ็บ
เป็นเทศกาลของการนับตัวเลขกันซะส่วนใหญ่แล้วก็บรรยากาศที่แบบว่าแล้ว
ครับ
คุณค่าเดิมของงานสงกรานต์ที่เป็นปีใหม่ไทยเนี่ยวันตรุษสงกรานต์คืองานเคลื่อนเคลื่อนปีใหม่ไปเนี่ย
ครับ
ทำไมไอ้คุณค่านั้นตรงนั้นมันหายไปไหนจริงๆไม่ได้หายนะฮะเพียงแต่ว่าเรา
อืม
เรา เราไม่ได้บอกว่าแล้วคนในชุมชนซึ่งเป็นเจ้าของวัฒนธรรมเนี่ย <coughs> จะทำอย่างไรที่จะให้ใช้กิจกรรมทางวัฒนธรรมเนี่ยเป็นเครื่องมือหล่อหลอมผู้คนกัน
อืม
ครอบครัวผู้สูงอายุที่มีความรู้ทั้งหลายทำไมต้องก่อเจดีย์ทราย
อืม
ทำไมต้องมีกิจกรรมอย่างนั้นทำไมต้อง ขนทรายเข้าวัดอะไรต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่เป็นกิจกรรมทางสังคมที่ให้ผู้คนหล่อหลอมกันและจิตใจที่เยือกเย็น
ครับ อืม
พอช่วงหลังเนี่ยมันไม่ใช่ฮะ ยิ่งเนี่ยกำลังเดินทางพี่น้องเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยนะ
ครับ
ผม ขับรถมาจากสุรินทร์มาถึงอุบลเนี่ย ดูกระบะท้ายเต็มไปหมดเลยครับเสี่ยงสูงมากเลย
โอ้
บางที่ก็ดูเหมือนไม่อยากจะนอนจะถึงบ้านแล้วก็ยังมี การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลังกระบะเลยครับ
ครับ
แบบนี้เราก็ต้องต่อสู้ว่าเอ๊ะทำไมจะไม่รณรงค์แบบนี้ถ้ามันเกิดเหตุมันอันตรายยังไงก็คือพอไปถึงบ้านก็ฉลองแล้วครับ ที่มันเสี่ยงสูงก็คือว่าเราเห็นว่าถึงภาคภูมิใจไปถึงครอบครัว
อืม
หลังจากนั้น สามสี่ วันถ้าเมาค้างนะฮะพฤติกรรมเสี่ยงในในพื้นที่อีกอันหนึ่งก็คือว่า เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์โดยที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกอย่างที่
อืม
คุณสมบูรณ์ว่าเนี่ยนะมันเป็นพฤติกรรมที่จำเจมากเลย
ครับ
แล้วทำไมต้องมารณรงค์เรื่องนี้มันเป็นสิทธิของเขาเหรอฮะแต่ความสูญเสียอย่างที่หมอว่าเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับ
อืม อืม
โรงพยาบาลรัฐบาลต้องดูแลสะสมของผู้ป่วยไข้ผู้อุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะมันมากมายโอเคนี่มันคุยไกลไปนะครับแต่ว่าถามว่าเครือข่ายทำอะไรหนึ่งณวันนี้เนี่ย
ครับ
ในพื้นที่อีสานตอนล่างเราให้ผ่านเยาวชนหมดเลยนะครับผ่านเยาวชนที่มีอยู่ในทุกจังหวัดเนี่ย
อืม ครับ
สร้างค่านิยมใหม่ก็คือว่าเยาวชนเนี่ยที่ที่ส่วนส่วนใหญ่สังคมจะถูกไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตราหน้าแต่มองในแง่ลบว่า
อืม
เนี่ยพวกนี้แหละชอบซิ่งเด็กซ่าเด็กซิ่งอะไรทั้งหลายเด็กแว้น
อืมครับ
พฤติกรรมที่คุณสมบูรณ์ว่าก็คือใช่เด็กเยาวชนตั้งแต่สิบห้าปีถึงสามสิบปีพวกนี้นะฮะเป็นวัยที่ตัวเลขซ้ำซากว่าด้วยเรื่องประสบอุบัติเหตุสูง
ครับ ครับ
แล้วสูญเสียมากตายมากช่วงนี้ครับพิการก็มากอยู่ช่วงนี้
อืมอืม ครับ
แล้วจะเราจะให้เด็กรุ่นใหม่ว่าไอ้เจ้าที่คิดดีเนี่ยโดยที่สังคมไม่ต้องตราหน้าว่าเป็นคนไม่ดีเนี่ยเขาทำตัวยังไง
อืม ครับ
หนึ่งคือว่าไปเดินรณรงค์และติดสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ก็คือครับ กับร้านค้าพี่น้องที่ขายอยู่ในชุมชน
อืม
เพราะอะไรครับเหมือนที่บอกว่าคือพฤติกรรมของชุมชนเนี่ย ตัวเลข สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ้างว่าไม่รู้กฎหมายจึงขายได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะ
อืม
เห็นไหมครับปัจจัยเสี่ยงเพราะขายยี่สิบสี่ชั่วโมงเด็กบ้านเราบริโภคได้ตลอด
ครับ
แล้วก็เพราะบอกแว้งไงที่ที่ว่าก็ใช่
ครับ
อันนี้คือมันบานปลายมาแล้วแต่พฤติกรรมเสี่ยงมันอยู่ที่นั่น
ฮะฮะ
เราทราบดีครับว่าจริงๆในสิทธิการขายเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้ขาย
ครับ
เราเรายินดีด้วยนะฮะได้เงินมากแต่ต้องรับผิดชอบทางสังคมด้วย
อืม
เราก็ไปหาสับสาร